คลิปที่ผ่านๆมาเราเคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการรักการจัดการและก็การดูแลข้าวกขสี่หนึ่งแล้วกขสี่เก้ามาแล้วใช่ไหมครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาให้เทคนิคและวิธีการในการจัดการ ข้าวจัสมินเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์ยี่สิบว่ามันมีแนวทางและหลักวิธีการจัดการข้าวสายพันธุ์นี้อย่างไรและมันมีจุดอ่อนและมันมีจุดเด่นอย่างไรกับข้าวสายพันธุ์นี้ที่จะทำให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้น ก่อนที่เราจะไปรู้และไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักในการจัดการข้าวพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าลักษณะนิสัยโดยเฉพาะของข้าวสายพันธุ์นี้เนี่ย มีข้อดีและก็มีข้อด้อยในเรื่องอะไรบ้าง ข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวสายพันธุ์ที่ขึ้นน้ำในระดับปานกลางครับ ความหมายของคำว่าขึ้นน้ำหมายความว่า ในกรณีที่เราใส่น้ำ ท่วมยอดข้าวแล้วข้าวมีพัฒนาการและมีปฏิกิริยาในการตอบสนอง และมีปฏิกิริยาในการรับรู้การเปลี่ยนแปลงของตัวเองกับสภาพแวดล้อมได้ไวมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นข้าวสายพันธุ์นี้มีความไวต่อการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมอยู่ในระดับปานกลางครับ ข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวสายพันธุ์ที่มีอัตราการงอกสูงและใช้ระยะเวลาในการบ่มคืนตัวของเมล็ดสั้น กว่าข้าวสายพันธุ์อื่น และข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวที่มีความชื้นในเมล็ดต่ำครับ อัตราการแตกกอจาก ที่เราทำทำมานะครับเพื่อนๆมีอัตราการแตกกออยู่ในระดับปานกลางถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบเช่นข้าวพันธุ์กขสี่หนึ่ง กับข้าวพันธุ์จัสมิน ข้าวสายพันธุ์ไหนมีอัตราการแตกกอสูงกว่ากัน ตอบได้เลยครับเพื่อนๆว่าข้าวพันธุ์กขสี่หนึ่งมีอัตราการแตกกอที่สูงกว่าข้าวพันธุ์ตระกูลจัสมินครับความสูงเฉลี่ยของต้นข้าวอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า เซนติเมตรครับ มีลักษณะใบธงที่จัดได้ว่าเป็นระดับปานกลางคือไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กจนเกินไป ลักษณะเมล็ดของข้าวจะมีลักษณะเล็กและสั้นนี่คือลักษณะเฉพาะของข้าวสายพันธุ์นี้เลยครับลักษณะของลาแง มีลักษณะที่ ถียัดเม็ดครับ มีความต้านทานกับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้ดีแต่ว่าข้าวจัสมินเบอร์ยี่สิบ จะมีข้อด้อยอยู่ในเรื่องของ ไม่ต้านทานเมล็ดดำกับขอบใบแห้งเทียบประสิทธิภาพระหว่าง เบอร์ห้ากับเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบจะมีจุดอ่อนมากกว่าเบอร์ห้าครับ ในเมื่อเรารู้ ลักษณะเด่นของสายพันธุ์ข้าวที่ผมกล่าวมาแล้ว เรามาดูวิธีการจัดการกันครับเพื่อนๆว่าเรามีหลัก และวิธีการในการจัดการกับข้าวสายพันธุ์นี้อย่างไร ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ พูดถึงเรื่องของการแช่เมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อนๆข้าวสายพันธุ์นี้เนี่ย มีอัตราการงอกที่เร็วและสูงเพราะความชื้นในเมล็ดต่ำเปลือกบาง เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆจะใช้คนหว่านเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถที่จะบ่มเมล็ดสองคืนได้หลังจากที่วักน้ำแล้ว แต่ถ้าใช้เครื่องหว่านเนี่ยต้องใช้เวลาในการบ่มเมล็ดแค่เพียงคืนเดียวครับ เพราะมันจะมีความยาก ต่อการ พ่นของเครื่องนะครับดังนั้นแนวทางที่จะสรุปในเรื่องของการแช่เมล็ดมีหลักเกณฑ์อยู่ว่าถ้า เป็นนาที่มีตมมากเลนเยอะ แนะนำให้ใช้การบ่มข้าวสองคืนครับแล้วก็ ถ้าเป็นนาที่ใช้เครื่องพ่นหรือเครื่องหว่านก็ให้ใช้ การบ่มข้าว คืนเดียวครับ แต่ว่าต้องให้เทือกหมาดตัวดีกว่าที่ใช้คนหว่านครับ อัตราการใช้ข้าวในส่วนตัวของผมเองผมจะใช้ข้าวอยู่ที่อัตราสามสิบกิโลกรัม ต่อไร่ครับ ก่อนหว่านมีความจำเป็นไหมที่จะต้องใส่ปุ๋ยรองพื้น มีความจำเป็นครับเพื่อนๆอีกแหละ พูดมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ต้องเน้นย้ำสำหรับเพื่อนๆที่ทำนาปีละสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วยครับ เนาะสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่รองพื้นครับ เพื่อจะให้ข้าวเนี่ยเวลาเริ่มส่งรากแล้วเริ่มเกิดรากฝอยครับดูดซับสารอาหารนะครับเพื่อนๆมันจะได้ไวต่อการเจริญเติบโตของเขา เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเวลาเพื่อนๆทำนาเผาฟางเนี่ย ถ้ามันไม่มีสารอาหารไปสแตนบายรอมันทำให้เวลาในการขยายรากเวลาในการเจริญเติบโตของข้าวมันช้า พอมันช้าปุ๊บ ในจังหวะที่ข้าวจะพุ่งตัวเนี่ย ไปเจอกับสภาวะที่ดินเป็นผลึกไปแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้รากข้าวมันชอนไชหาอาหารไม่ได้ พอมันหาอาหารไม่ได้การเจริญเติบโตของข้าวก็จะหยุดชะงักลง ซึ่งเพื่อนๆลองดูคลิปอินเสิร์ตที่ผมจะขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับว่านี่คือข้าวที่ผม หว่านในแปลงนาของผมซึ่ง ไม่เผาฟาง ตากดินนะครับ ข้าวลักษณะที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นข้าวที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักรอบเลยครับแต่เพื่อนๆลองดูความแตกต่างระหว่าง นาข้าวของผมกับแปลงนาข้าวข้างๆครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร เห็นไหมครับเพื่อนๆดังนั้น เราจึงเน้นย้ำให้เพื่อนๆใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนที่จะหว่านข้าวหลังจากที่เพื่อนๆชักร่องน้ำลีนน้ำออกแล้วพอมีน้ำคุกคิกพอน้ำทำละลายปุ๋ยได้ ก็ให้ใส่ปุ๋ยประมาณว่า ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับสูตรก็อยู่ประมาณนี้เนาะยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด อ่าสูตรที่ผมแนะนำเนี่ยอาจจะเป็นหาซื้อง่ายไม่ต้องมีความยุ่งยากในการต้องไปผสมนะครับแล้วก็มัน หาซื้อง่ายตามท้องตลาดซึ่งเป็นปุ๋ยหลักๆที่ใช้ตำเกี่ยวกับไร่อ้อยไร่ มันสำปะหลังนี่แหละครับ นะ ลองเอา ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด มาลองพื้นดูครับ สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ครับเพื่อนๆครับพูดถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีคนที่มองบูลลี่หรือมองมองดราม่าเราว่า โอ้ย ข้าวก็ถูกปุ๋ยก็แพง แกยังบ้าบอคอแตกมานั่งแนะนำให้คนใช้ปุ๋ยตั้งเยอะตั้งแยะเอาตั้งแต่หัวค่ำเลยเลอใช้ปุ๋ย เพื่อนๆครับ ถ้าทำแล้ว คุณคิดแค่ว่าได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นคลิปวิดีโอของผมไม่มีประโยชน์อะไรครับเพื่อนๆหรอกครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ ตั้งปณิธานและตั้งความมุ่งมั่นว่า ทำผลผลิตแล้วเนี่ยมันจะต้องให้ มันออกมาได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายเนี่ย การที่ได้ผลผลิตเยอะมันก็ยังมีตัวเลือกมากกว่า มันยังมีโอกาสมากกว่า มากกว่านี้ลักษณะไหนครับเพื่อนๆถ้ามันมีหลักในการบริหารจัดการที่ถูกต้อง มันก็จะทำให้ กำไรมันเหลือมากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะใช้ทุน มาก ตามขึ้นไปแต่ว่า เมื่อแต่ว่าเมื่อหักลบแล้วเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสสูงกว่าการที่ทำแบบตามมีตามเกิดนั่นแหละครับทีนี้หลังจากหว่านข้าวไปแล้วนะครับเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนของการหว่านไปแล้วเนาะหว่านเราก็หว่านไปก็แล้วแต่จะใช้เครื่องพ่นหรือจะใช้คนหว่านก็หรือจะใช้โดรนพ่นเอาที่สบายใจเลยครับแต่ว่าเมื่อหลังจากหว่านเสร็จแล้วหนึ่งวันนะครับถ้าเทือกนาของเพื่อนๆเนี่ยมันแห้ง โดยที่ไม่มีน้ำขังตามหลุมตามปักตาม แอ่งตาม ที่ลึกอะครับ ก็ให้ฉีดยายาคุมเลนผสมกับยาฆ่าทันทีเลยครับ ส่วนรายละเอียดว่าทำไมถึงต้องผสมยาฆ่าไปในขณะที่เรายังมองไม่เห็นต้นลูกหญ้าหรือมองไม่เห็นวัชพืชในนาเลย อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกตามไปดูในคลิปวิดีโอก่อนๆที่เราทำไว้เกี่ยวกับเรื่องของการ คุมวัชพืชในนาข้าวเรื่องของการกำจัดข้าวดีดข้าวพื้นแล้วก็วัชพืชในนาข้าวซึ่งเราทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนี้ไว้เยอะมากพอสมควรครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการฉีดคุมเลนแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆผมจะให้ทริคไว้นิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดคุมเลน ในฤดูนี้ซึ่งในขณะที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้เป็นฤดูฝนนะครับ ในฤดูนี้เนี่ยเพื่อนๆมันจะมีความผันผวนกับสภาพอากาศที่บางทีเราอาจจะฉีดได้บางทีเราอาจจะฉีดไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะน้ำที่มันขังอยู่ในแปลงนา มันทำให้ดินไม่แห้งแล้วมันก็ทำให้เรามีความยากลำบากต่อการฉีดพ่น ผมจะแนะนำหลักอย่างนี้ไว้นิดหนึ่งครับเพื่อนๆถ้ามันไม่สามารถที่จะฉีด ได้ในลักษณะที่ผมกล่าวไปข้างต้นให้วิธีให้ใช้วิธีการแยกฉีดกันครับเพื่อนๆสมมุติว่าน้ำมันก็แห้งไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยนะครับให้ได้คุมไว้ก่อนครับเพื่อนๆให้ฉีดแพทิลาคอตัวเดียวเลยครับโดยให้ใช้อัตราส่วนหนึ่งลิตร ต่อพื้นที่สี่ไร่ นะครับฉีดไปตัวเดียวเพียวๆเลยครับในกรณีฝนนะครับในกรณีฝนที่น้ำมันไม่แห้งนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆฉีดแพทิลาคออาบเสร็จปุ๊บเนี่ย นับต่อไปอีกประมาณ สามถึงสี่ วัน ถ้าดูด้วยสภาพดินในแปลงนาของเพื่อนๆมันเริ่มแห้งเริ่มหมาดนะครับให้เพื่อนๆฉีดยาฆ่าเก็บโดยให้ใช้สารสามัญไพริเบนซอกซิม โดยการฉีดเก็บในลักษณะนี้มันจะมีความสิ้นเปลืองกับการฉีดคู่ไปกับการคุมเลนในรอบแรกนะครับการใช้มันก็จะอยู่ที่ หนึ่งลิตรต่อพื้นที่หกไร่ เหตุผลว่าทำไมเราถึงแนะนำว่าอุ้ยทำไมใช้ตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้เราใช้ตั้งหกลิตรเลยเหรอข้าวไม่ตายเหรอ เออคำถามนี้เราเจอมาบ่อยมากครับมีเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สารเก็บวัชพืชในลักษณะแบบนี้แล้วมีความไม่สบายใจเกี่ยวกับ ปัญหาว่าฉีดไปแล้วข้าวจะตายเนาะเพื่อนๆครับถ้า ทุกเรื่องถ้าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เกิดการลองผิดลองถูกมันไม่เกิดการ เพียรทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยกับตัวเราเองและไม่มีประสบการณ์ดีพอนะครับเพื่อนๆเราคงไม่มานั่ง อธิบายให้เพื่อนๆมาลองผิดลองถูกไปก็เล่าหรอกครับ สิ่งที่เราพูดเนี่ยล้วนแล้วแต่เราปฏิบัติมาแล้วแล้วมันเกิดผลสำลิดออกมาแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเพื่อนๆลองดูภาพที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือภาพของข้าวที่ฉีดคุมเลนผสมค่าในเวลาเดียวกัน และหลังจากนั้นประมาณสอง วันเนี่ยผมก็ใส่น้ำทันทีครับ สองถึงสาม วันผมก็ใส่น้ำทันที ลักษณะข้าวก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ ไม่ถึงนี่ คงไม่กล้าทำในลักษณะแบบผมหรอกครับแต่ เหตุ ที่ผมทำมันออกมาแบบนี้ได้เนื่องมาจากว่าเราเข้าใจถึง ลักษณะนิสัยของข้าวโดยเฉพาะแล้วก็ ขีดความสามารถของการขึ้นน้ำของข้าวแต่ละสายพันธุ์มีความเด่นความด้อยแตกต่างกันอย่างไรมันจึงเป็นที่มาของสิ่งที่เราเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่ครับมันมีทริคเพิ่มอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ กรณีที่เราไม่สามารถฉีดคุมค่าในเวลาเดียวกันได้และกรณีที่เราไม่สามารถที่จะใส่น้ำในรอบในในคอนเซ็ปต์ที่ผมพูดตามคลิปวิดีโอข้างต้นได้เนี่ย ให้เพื่อนๆฉีดสารสามัญอีกตัวหนึ่งครับเพื่อที่จะใช้ในการเก็บหญ้าในตระกูล กกหนวดปลาดุกผักปอดนาเทียนนาเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูนะครับเพื่อนๆว่าสารสามัญที่จะแนะนำให้เพื่อนๆใช้เนี่ยคือสารสามัญตัวไหนแล้วอัตราการใช้เท่าไหร่ ลืมบอกเพื่อนๆไปนิดหนึ่งครับ คือ ถ้าในกรณีที่ หญ้ามันเยอะจริงๆเช่นพวกตระกูลหญ้าใต้น้ำหรือหญ้าใบกว้างที่มันเกิดใต้น้ำได้อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับเพื่อนๆให้ผสมกับไพริเบนซ็อกซิมไปเลยในเวลาเดียวกันเลยครับ แล้วฉีดทีเดียวเลยครับ คือจะฉีดตอนไหน late สุดอย่าให้เกินสิบวันครับเพื่อนๆนะ late สุดอย่าให้เกินสิบวันและหลังจากฉีดเสร็จนะครับ หนึ่งถึงสองวันใส่รีบใส่น้ำทันทีครับ รีบอัดน้ำให้ท่วม ยอดหญ้าทันทีเลยแล้วเดี๋ยวหญ้าจะค่อยๆเน่าแล้วยุบลงไปในที่สุดครับไอ้ปัญหาเรื่องของหญ้าใบแคบหญ้าใบกว้างในตระกูลที่ มันเกิดขึ้นในแปลงนาของเพื่อนๆที่เยอะๆครับมันจะค่อยๆหายไป แล้วในที่สุดถ้าเราเพื่อนๆรักษาระดับน้ำได้นิ่ง เป็นระยะเวลาเฉลี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ในแปลงนาของเพื่อนๆจะไม่มีหญ้าเลย นะครับ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ผมได้ทำ มันมาแล้วครับ จึงเอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้เข้าใจเป็นแนวทางนะครับในการจัดการ ข้าวพันธุ์จัสมินครับ ในระหว่างรอยต่อของช่วงของฝนชุกๆนะครับเพื่อนๆกับสภาวะอากาศบางทีก็เปิดบางทีก็ปิดเนี่ยครับมันจะมีอยู่ปัญหาหนึ่งที่เรามักจะเจอกันเป็นประจำเลยคือข้าวมีไม่รู้มันอยู่อยู่ดีๆมีมีอาการใบแดงขึ้นมาทันทีเลยเลยเราก็ไม่ทราบสาเหตุเลยว่ามันเป็นอะไร เพี้ยไฟ ลักษณะมันไม่มันไม่ใช่เหมือนเพี้ยไฟครับเพี้ยไฟมันจะมีอาการแห้งเกรียมๆไม่ไหม้ใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าไออาการนี้มันคือมันจะค่อยๆเหลือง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  ครับมันจะไม่เหมือนเพี้ยไฟ คือปัญหานี้เนี่ยมันเกิดมาจากเพี้ยชนิดหนึ่งครับที่มันมีลักษณะคล้ายๆยุงครับและซ้ำร้ายถ้าเพื่อนๆไม่รีบรักษานะครับ มันจะทิ้งเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งไว้กับต้นข้าวแล้วข้าวเนี่ยมันจะมีอาการในลักษณะที่ว่าจะไม่ตอบรับก็อะไรเลยมันจะมีอาการยืนต้นเรื่องอย่างนั้นนะครับยาวเลยครับเพื่อนๆนะปัญหานี้ ผมใช้หลัก การแก้ปัญหาหรือการป้องกันปัญหาคือหลังจากที่ใส่น้ำนิ่งในรอบที่สองข้าวปิดน้ำพ้นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะหว่านสารคาแทบไฮโดรคลอไรด์ลงไปในแปลงนาโดยอัตราการใช้ก็คือ หนึ่งกระสอบต่อพื้นที่สี่ไร่ครับ ถ้าเพื่อนๆมองในลักษณะทางกายภาพว่าข้าวเนี่ยขึ้นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นน้ำเรียบร้อยแล้วไม่มีสวนไหนสวนไม่มีสวนใดสวนหนึ่งที่ยังยังอยู่ใต้น้ำอยู่เนี่ยครับปิดยอดขึ้นน้ำแล้วคือถึงแม้ว่า ใบเขาจะกลางหรือยังไม่กลางนะครับมันได้เวลาจะต้องใส่ปุ๋ยแล้วแล้วลักษณะต้นข้าวที่พร้อมจะใส่ปุ๋ยที่ลักษณะของข้าวที่ขึ้นน้ำหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนๆลองดูภาพอินเสิร์ตที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูนี่นะครับว่านี่คือตัวอย่างที่ ส่วนตัวผมเองทำอยู่ในแปลงนาของผม ในการใส่ปุ๋ยรอบแรกว่าลักษณะของข้าวที่ขึ้นน้ำใหม่ๆต้นข้าวจะเป็นแบบไหนตามนี้เลยครับ เอาละพอมาถึงตอนนี้เนี่ย คอนเซปต์ของการใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็พูดมาเสมอครับ แล้วไหนๆก็พูดแล้วเราก็ต้องพูดย้ำตลอดครับเพื่อนๆเพราะว่าบางท่านก็ยังแยกไม่ออกแล้วก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ แนวทางของการใช้ปุ๋ยตาม ratio ที่มันพอเหมาะกับช่วงอายุของข้าวหรือช่วงเวลาของการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนาะ ให้เพื่อนๆใช้ ปุ๋ยในสูตรรอบแรกนะครับโดยให้เลือกใช้ ratio สามต่อหนึ่ง สามคือสัดส่วนของไนโตรเจนสามส่วนต่อสัดส่วนของโพแทสเซียมหนึ่งส่วนครับส่วนฟอสเฟตเนี่ย จะมีหรือไม่มีก็ได้ครับถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวจะสับสนไปใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะขึ้น เป็น insert ให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันครับว่าแนวทางของสูตรปุ๋ยในรอบที่หนึ่งเนี่ยกับข้าวสายพันธุ์จัสมินเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์ยี่สิบเนี่ยควรจะเป็นสูตรอะไร นะครับก็ตามนี้เลยครับ อ๋อจากเรื่องของการให้ปุ๋ยในรอบที่หนึ่งแล้วเนี่ยจำเป็นต้องฉีดหนอนแมลงไหม อ่าเพื่อนๆครับสารคาแทบไฮโดรคลอไรด์มีอายุอยู่ได้ สองเดือนกว่าเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักษาระดับน้ำได้ดีเพราะฉะนั้นยังไม่มีความจำเป็นจะต้องฉีดหนอนแล้วก็เพลี้ยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆระวังไว้นิดหนึ่งครับคือ ในกรณีที่เพื่อนๆใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบที่หนึ่งเนี่ย พยายามรักษาระดับน้ำ คืออย่าให้แห้งแล้วก็อย่าให้น้ำท่วมยอดข้าวเป็นอันขาดเพราะถ้าน้ำท่วมยอดข้าวแล้ว เมื่อข้าวมีการยืดเซลล์จากการรับปุ๋ยแล้วเนี่ยผนังเซลล์จะบาง พอผนังเซลล์บางเนี่ยการแทรกซึม ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออะไรก็ตามแต่หรือสภาวะความเป็นกรดนะครับ มันจะเข้าไปได้ทุกอนูของรอยต่อผนังเซลล์ข้าวมันจึงทำให้ข้าวเนี่ย เน่าได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของน้ำท่วมยอดข้าวไว้นิดนึงครับในกรณีที่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว เมื่อรอบที่หนึ่งจบไปแล้วทีนี้เรามาดูรอบที่สองบ้างครับ รอบที่สองเนี่ยครับเพื่อนๆ ปุ๋ยเนี่ย จะใส่ให้กับข้าวเนี่ยครับ เช่นกันครับช่วงของข้าวโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน บางคนก็จะนับรอบที่หนึ่งเป็น ยี่สิบห้า เหตุผลทำไมเราถึงต้องใส่ในรอบที่หนึ่งของเราเนี่ยตั้งแต่ สิบ สิบห้า วัน แรกเนี่ยเพราะอะไรเพื่อนๆครับข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวที่อายุสั้นมากเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยถ้าการเจริญเติบโตของเขาไม่สมบูรณ์มัวแต่ ปุ๋ยมัวแต่กระเซาะกระแสะเกี่ยวกับสภาพความอ่อนแอของดินเนี่ย การเจริญเติบโตของเขาก็ไม่เต็มที่มันส่งผลโดยตรงไปยังผลผลิตของข้าวนั่นเองครับดังนั้น รอบที่สองเนี่ย เราก็จะใส่อยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน อ่ะแล้วสูตรก็ จะเป็นไปประมาณนี้นะครับ ถามกันมาเยอะ ครับ ในช่วงของสภาวะอากาศที่ปิดนะครับเพื่อนๆลักษณะของต้นข้าวประมาณนี้นะครับมันจะมีความเสี่ยงอยู่ สอง สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือหนอนห่อใบข้าวเรื่องที่สองก็คือ ปัญหาหนอนกอ นะครับส่วนเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยอันนี้ผมผมตัดไปก่อนเลยเพราะว่า ข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ ดังนั้นแนวทางของการใช้สาร ป้องกันและกำจัดหนอนและแมลง หลังจากที่ให้ปุ๋ยในรอบที่สองไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องของการให้ฮอร์โมนนะครับ เรื่องของการให้ฮอร์โมนเนี่ยให้เพื่อนๆตามไปดูแนวทางตามคลิปต่างๆที่เราให้ไว้ครับ ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นแนวทางที่ละเอียดอยู่พอสมควรครับเมื่อข้าวได้ปุ๋ยได้สารคุมหนอนคุมเพลี้ยเรียบร้อยละทีนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเมื่อข้าวของเพื่อนๆเริ่มมีลักษณะทรงพุ่มเริ่มมีลักษณะชูใบตรงตั้ง เริ่มมีลักษณะเป็นทรงกอเริ่มข้าวเริ่มขยายกอเริ่มแน่นแล้ว ให้เพื่อนๆจับเอาสัญญาณนี้ครับปล่อยน้ำให้แห้งบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ อันนี้แล้วแต่สภาพพื้นที่ใครที่ทำได้และทำไม่ได้นะครับใครที่ทำได้ทำใครที่ทำไม่ได้ก็พยายาม อย่าให้มีความชื้นสะสมอยู่ในแปลงนามากจนเกินไปเพราะอีกหนึ่งปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับข้าวของเพื่อนๆก็คือขอบใบแห้งครับอ๋อให้ข้าวมีความต้านทานได้ดีอยู่ในระดับไหนก็ตามแต่ถ้าสภาพมันเอื้อให้เกิดปัญหาเรื่องนี้กับข้าว อย่างไรก็ต้านทานกับ ปัญหาโรคนี้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าระบายน้ำให้แห้งได้เป็นเรื่องดีครับเพื่อนๆถ้าคุมสัดส่วนเรโชของปุ๋ยที่ใช้ในรอบที่หนึ่งในรอบที่สองได้ เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ ถ้ามันเกิดปัญหาล่ะ มันเกิดไปแล้วแล้วจะแก้แล้วจะป้องกันยังไงอ่ะเพื่อนๆครับเพื่อนๆดูสารสามัญที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับแล้วจะต้องใช้ ในลักษณะแบบไหนมันถึงจะหายปัญหานี้ถึงจะหยุด ถ้ามันเป็นหนักๆนะครับเพื่อนๆให้ฉีดสองรอบถ้ามันเป็นไม่หนักมันเป็นไม่มากให้ฉีดหนึ่งรอบ โดยมีเงื่อนไขว่าในขณะที่ฉีดพ่นสารตัวนี้ห้ามผสมสารจับใบห้ามผสมฮอร์โมนห้ามผสมหนอนห้ามผสมแมลง ให้ใช้ สารตัวนี้เพียงตัวเดียวเท่านั้น แล้วใช้ในอัตราส่วนที่เรากำหนด รับประกันครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อยาแพงๆมาฉีดเลยครับ หายครับฤดูนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลมากเกี่ยวกับ ข้าวแห้งข้าวขาดน้ำข้าวจะโตไม่ต่อเนื่องไม่ต้องกังวลครับเพื่อนๆเพราะน้ำฝนความชื้นมันมีอย่างต่อเนื่องสัดส่วน ซี เอ็น ratio เนี่ยไนโตรเจนมากกว่าคาร์บอนอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นไอการสูญเสีย ไนโตรเจนในต้นเนี่ยมันก็จะต่ำ เนาะ เพราะมันมีความหนาแน่นของไนโตรเจนของก๊าซที่อยู่บนชั้นบรรยากาศสูง ครับ สภาพอากาศปิดความชื้นสูงครับการสูญเสียก็จะลดลง ตามสภาพอากาศเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้มาก นะ ให้เพื่อนๆสังเกต ช่วงที่ข้าวเนี่ยเริ่มจะต้นกลมครับให้ใส่ปุ๋ยในรอบที่สามซึ่งปุ๋ยในรอบที่สามเนี่ย เราจริงๆแล้วอ่ะหลายคนก็ถามเราครับว่าหว่านกี่วันถึงจะใส่ รอบรับทองรับทองชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับเพื่อนๆว่ารับทองที่นี้ไอแนวทางว่าจะใส่ยังไงไอรับทองเนี่ย ให้ใช้หลักเกณฑ์ของการสังเกตที่ต้นข้าวครับว่ามันมีลักษณะ เริ่มกลม หรือยังหรือเริ่มเป็นซี่รอบหรือยังนะครับถ้าเริ่มกลมเริ่มเป็นซี่รอบแล้วแต่ยังไม่ป่องนะครับเพื่อนๆนั่นแหละครับเอาสัญญาณนั่นแหละ ใส่ตั้งแต่หัวค่ำครับใส่ตั้งแต่ต้นๆเลยเพราะว่า ปุ๋ย ในสูตรที่ผมใช้รับทองเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างจะหนักไปทางธาตุโพแทสเซียมซึ่งผมก็บอกแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่า ธาตุโพแทสเซียมมันเป็นธาตุอุปสรรค ซึ่ง เอ็นมันทำงานหนักเพราะมันต้อง มันต้องชักนำเอาสารพวกนี้ขึ้นไปกับมัน แล้วมันก็เป็นภาระเพราะมวลมันหนักกว่าไนโตรเจนเมื่อเราใส่ให้มันพอดีกับเวลาหรือ match กับเวลาเนี่ยครับเพื่อนๆข้าวมันก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้พอดีกับเวลาที่มันมันจำเป็นต้องใช้นั่นเองครับซึ่งสูตรเนี่ย มันก็จะมีประมาณนี้และอัตราการใช้ก็ตาม insert เลยครับ ช่วง ช่วง ที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยสำคัญมากครับ ในช่วงของข้าวชูรวงครับ ในเรื่องของข้าวชูรวงข้าวทองเนี่ยถ้าลมยังไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆแต่ไอ้ช่วงที่ข้าวเริ่มชูรวงเนี่ย ไม่ได้ครับนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องให้เพื่อนๆปล่อยน้ำตั้งแต่ต้นเพราะเราอยากให้ข้าวแข็งแรงข้าวรากไม่ลอย เพราะถ้าข้าวของเพื่อนๆไปล้มในช่วงที่ตากเกสรหรือชูรวงเนี่ย โอกาสที่ข้าวจะเป็นเมล็ดลีบนี่เยอะมากเลยนะครับอัตราการเสียหายนี่เกือบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ไอ้ส่วนข้างล่างที่ไม่ได้รับแสงผสมเกสรไม่ได้ปฏิสนธิไม่ได้ให้สมบูรณ์เนี่ยลีบหมดนะครับเพื่อนๆนะ ก็ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยครับ พยายามว่าน้ำถ้าไม่จำเป็นก็พยายาม ปล่อยให้มันแห้งบ้างเป็นครั้งคราวเนาะที่นี้สารเคมีที่มันจำเป็นก็เข้าในช่วงที่หลังจากที่เราถมท้องไปแล้วนะเพื่อนๆก็พยายามคุม นะครับสาร ป้องกันเชื้อราอีกตัวหนึ่งเอาไว้ในฤดูนี้เนาะซึ่ง สารสามัญนั้นก็เดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็อัตราการใช้ก็ตามรายละเอียดข้างบนเลย ซึ่ง นี่ก็เป็นแนวทางทั้งหมดที่ เชื่อได้ว่ามันก็เกือบจะพาเพื่อนๆไปถึงเส้นชัยแล้วครับ แต่ว่ามันจะไปถึงได้มากน้อยแค่ไหนจะได้ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าวินัยของการจัดการของเพื่อนๆแล้วก็แนวทางในการจัดการของเพื่อนๆว่าจะประยุกต์และจะปรับใช้ครับ แปลงนาข้าวจัสมินเบอร์ห้าเบอร์ยี่สิบของเพื่อนๆได้ขนาดไหนนั่นเองครับ